วันนี้เพจร้านเด็ดอเมริกาจะพามาหาของกินเล่นเบาๆวันเสาร์อาทิตย์กันนะครับ เริ่มด้วยเกี๊ยวทอดลูกชิ้นปลาภูเก็ตที่ตัวลูกชิ้นมีความฉ่ำ ส่วนเกี๊ยวก็กรอบราดด้วยน้ำจิ้มสามจังหวะนะครับ อาจาด น้ำจิ้มซีฟู้ด และพริกแดง และนี่คือหน้าตาที่กินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆครับ เมนูต่อมาคือปูนิ่มทอดที่มีทั้งเนื้อและไข่แบบแน่นๆ
โอ้ยไข่ตัวเนี้ย special สำหรับวันนี้เลยนะคะ
ราดด้วยน้ำจิ้มชุดเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความกรอบนอกนุ่มใน ใครคิดถึงเมนูนี้ต้องไปลองกันครับและตบท้ายด้วยขนมหวานครับ ขนมโตเกียวและแป้งจี่ ร้านภูเก็ตนูโดลส์ตั้งอยู่ที่หน้าตลาด Lax-C นะครับ เปิดขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสี่นะครับ รายละเอียดก็ติดตามบนหน้าจอได้เลยครับ